Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ตัวกลาง แสงเดินทางเป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง แสงจะผ่านอากาศหรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ เราเรียกว่าตัวกลาง ชนิดของตัวกลางมีสามชนิดคือ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงนะครับ นักเรียนครับ ตัวกลางแบ่งออกเป็นสามชนิดคือ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงนะครับ
แสงและตัวกลางของแสง ตัวกลางโปร่งใส คือ ตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้หมด ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน เช่น แก้วใส กระจกใส ขวดพลาสติกใส อากาศ ตัวกลางโปร่งแสง คือ ตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างบางส่วน ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน เช่น กระดาษไข กระดาษแก้ว ผ้าเช็ดหน้า กระจกฝ้า หมอก วัตถุทึบแสง คือ ตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้ ทำให้มองไม่เห็นสิ่งต่างๆ เช่น ไม้ โลหะ กระดาษแข็ง กระเบื้อง กระจกเงา